โอ้ นี่บ้านเฮาเป๋นชนเผ่าหยังหาเจ้า
ลัวะครับ
อ๋อ ตังเพเปิ้นฮ้องชนเผ่าลัวะเนาะ อ๋อ เพราะว่าดูบ้านจะบ่เหมือน อุด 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 สวัสดีเจ้าหมู อุด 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 หมูดอย หมูดอย เฮาพุทธ
พุทธ
พุทธก็ได้ คริสต์ก็ได้ วันไหนพี่ไทยก็เมาเนาะ
ครับ
<laughs> ท้องฟ้างามงาม ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ ข้าวควบค่ะ ขอบคุณจ้า
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted.
สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้ช่อง Sook Sj ขึ้นมาแอ่วบนดอย ดอยห้วยโก๋น นั่นเนี่ยอย่างนี้ นี่ข้าวโพด บรรยากาศดีมากๆ เลย
ที่เขานั่งอยู่เยอะเมื่อกี้เนี่ย
ผ่านมาแล้ว
บ้านเขาก็อยู่ข้างบ้านผมนั่นแหละ
เออ ครับผม นี่ไง อันนี้เปิ้นทำข้าวโพดกัน
เด็กวัยรุ่น
บรรยากาศ โอ้โห มาผ่อปี๋นี่เจ้า ปี๋ อันนี้เปิ้นปลูกมันกัน วันนี้เรามาเที่ยวกับเสี่ยเจด อันนี้เปิ้นบ้านอะหยังกัน โอ้ นี่ป้ายพะเยา อันนี้เปิ้นฮ้องบ้านหยังหาเจ้า ห้วยทรายขาวกาเจ้า
ห้วยทรายขาวครับผม
ห้วยทรายขาว ตำบลห้วยโก๋น
ตำบลห้วยโก๋น
อ๋อ คนตังเพเปิ้นก็ปลูกมัน ปลูกข้าวโพดกันเนาะ โอ้ นี่หยังนี่ข้าวโพด เอามาไว้ปลูกกาเจ้า โอ้ เหมาะ
มี
มาแอ่วตวยเสี่ย
อยู่จันทน์ครับ
อากาศเย็นเนาะ
ก่อนถึงหมู่บ้านมันจะมีโกดังเป็นตาชั่งตรงนั้นเลย
หนาวไหมคะ
หนาวครับ
หนาวกะ เย็น
ร้อนครับ
เดี๋ยวนี้ร้อน
ลงไปถึงห้วยแล้วก็ขึ้น
แบกข้าวโพดนี่ร้อนเนาะ
ร้อนครับ
โอ้ เรามาฮับจ้างแบกกะเจ้า
ไม่ใช่ ของ
ของเราเอง
ของเราเอง
เรามารอสีเหรอเจ้า
สีเขาให้เจ้าภาพไปส่ง
อ๋อ
พอสมควรอยู่ ได้อยู่
สี
แต่สู้เฮียทองไม่ได้ สู้เฮียทองไม่ได้
ส่วนมากเขาก็เอาเลย อยู่จันทน์เลยอะไรก็ลงมาส่งในทองหมดเลย
บรรยากาศดี ทางนี้เปิ้นปลูกข้าวโพดกัน ข้าวโพด มัน ถ้าปลูกข้าวโพดแล้วปลูกหยังต่อนี่เจ้า
มันครับ
มันกับข้าวโพดเป็นหลักเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งปลูกได้สองครั้ง ตังลุ่มเปิ้นมีงานอะหยังกันเจ้า งานคริสต์มาสกะ
งานคริสต์มาสของคริสต์
อ๋อ เฮาได้นับถือคริสต์ก่อเจ้า
ไม่
เฮาพุทธ
พุทธ
พุทธก็ได้ คริสต์ก็ได้ วันไหนพี่ไทยก็เมาเนาะ
ครับ
<laughs> ท้องฟ้างามงาม
ติดไหมครับน่ะ
โอ้ อากาศดีเนาะอยู่ตรงนี้ คิดก็ได้ พูดก็ได้
แม่นหาประกัน
เออ
ต้องเอาโฟร์วีลไปเท่านั้น
<laughs> สวนข้าวโพดนะ บ่จิ้งสักเต้าใดมันก็
บ่ครับ
บ้านเฮาฮ้องจิ้งอี้มันเนาะ ไปลูกก่อน
อยู่ที่ไอ้สดใจผมอีกสองบ่อนยังไม่ได้ขนเลย
ได้ครับ
โอ้ แถวนี้มันปลูกขิงกะเจ้า
ทั้งขิง ข้าวโพด มัน
ขิง ข้าวโพด มัน
สามอย่าง
สามอย่าง ป้อเลี้ยงเฮาส่วนมากดูมัน ดูข้าวโพด
อ๋อ
มีขิงด้วยใช่ไหม
ครับผม
ป่า
เขาก็มาติดประกาศรับซื้อขิง
อ๋อ
แต่ยังไม่ขุด เขาเล่นนี่ก่อน เสร็จนี่ก่อน เสร็จข้าวโพดปุ๊บ เขาก็เล่นขิง ขิงเสร็จก็มัน
มัน
เขาก็เริ่มทยอยขุด ทยอยขุดไปเรื่อยๆ
ทยอยขุด เส้นนี้มันปลูกมันเนาะ เดี๋ยวขึ้นไป เคยมาเที่ยวอยู่ เที่ยวตั้งแต่ห้วยโก๋นขึ้นไปอ้อมบ่อเกลือ สนุกดี
ครับ
ชอบวิวสวย
ครับ
งาม อ๋อ ทางนี้มันปลูกขิงเนาะ อากาศดีเนาะ ขิงถ้าจะดีเนาะ
ครับผม
แล้วลงไปขายข้างล่างเองหรือว่ามีคนรับซื้อ
เขามารับซื้อ
อ๋อ
แล้วเขาก็ส่งโควต้ามาปุ๊บ เราก็ขายให้เขา
ขาย
จัดให้เขา
จัดให้เขา ไกลไหมนี่ ไร่ขิงนี่ ขึ้นรถดอยเรารถเนี่ยเนาะ ไปเนาะ
ครับผม
โอ้โห เก่งๆ ดู อากาศดี
ครับ
อากาศดี โอ้โห แม่นหมด นี่ก็เฮาอยู่ตรงไหน ตรงนี้ สวนเฮาอยู่ตรงไหน
เข้าทางนี้ เข้าทางนั้น
ได้หมด
บนนั่นน่ะ
เออ
ขาวๆ นั่น
ขาวๆ นั่นแม่นหมดเนาะ
นั่นน่ะข้าวโพดน่ะ
อ๋อ นั่นข้าวโพด ข้าวโพด มีทั้งขิงทั้งข้าวโพด นี่ข้าวโพด มันนี่กี่ม่อนดอยดีกว่ามันจะได้นี่ ดีไหม ราคาดีไหมช่วงนี้ ดีอยู่เนาะ แต่ก็ต้นทุนเนาะ กว่าจะสี กว่าจะหยัง
ได้ครึ่ง ครึ่ง
หมดแล้ว ฮะ สีก็สีไปแล้ว มันต้องมาแต่ตอนแรกๆ เลยถึงได้เยอะ
ค่ะ ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ เอา สู้ๆ แข็งแรง แข็งแรง เย็นอยู่ยอดปลายดอย เดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปหมู่บ้านกิ่วจันทน์เจ้า ตัวมองใหญ่เลย วันนี้ปา FC มาแอ่วบนยอดดอย อันนี้เส้นทางจากห้วยโก๋นมา ห้วยโก๋นมาบ่อเกลือนะ โอ้ หมูน้อย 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 เฮ้ย หมูหรือหมา หมาหรือหมู <laughs> หมูหรือหมา หมาหรือหมู โอ้ หมูนี่เอง ฮะ มันวิ่ง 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 นี่คนบนดอยเปิ้นเลี้ยงหมูกั๋นเน่อเจ้า นี่ อ๋อ หมูดอย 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 อุด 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 สวัสดี เจ้าหมู อุด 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 หมูดอย หมูดอย อ๋อ หมูดอย เปิ้นเลี้ยงหมูดอยกั๋นเจ้า อากาศดีดี เฮ้ย นี่บ้านหยังก็บ่ฮู้เด้อ ขึ้นมาสูงขนาด ขึ้นมาจากห้วยโก๋น ก่ำลังจะไปตางเส้นห้วยโก๋น เฉลิมพระเกียรติ นี่ที่เก็บข้าวโพด โอ้ย ดอยสูงขนาด แต่ทางดีนะ FC ทุกคนตี้อยากขับรถมาเส้นนี้ลองมาผ่อเจ้า เย็น เย็น วันนี้มาแอ่วกับเสี่ยเจตกับป๋าพวม ปาขึ้นมาแอ่วบนดอย นี่ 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 เสียงรถมาละ มีรถบรรทุกข้าวโพด สองคัน ทางนี้เปิ้นจะปลูกข้าวโพดกั๋นช่วงนี้ พอแล้ว เย็น สัมผัสชีวิตวิถีบนดอย แล้วก็นี่อะหยังนี่ โอ้ นี่ อันนี้เปิ้นฮ้องมะเขือพวง บ่อแข้ง มะเขือเทศ เย็น อากาศดีบนดอย ก้าเจ้า ต้องถามน้องเขา ป๋าพวมเขาบอกว่าบ้านใผอยู่บนดอยพุ้น มีสัญญาณ น่าจะเป๋นแบบหน่วยงานราชการนะสักอย่าง
ทนสัญญาณอย่างเนี้ยเนาะ จะได้
เออ เดี๋ยวต้องถาม มันน่าจะบ่ใจ้บ้านนะ เจ้าต้องถามเขา
นี่เนาะ บนดอยนี่
น่ะ หมูน้อยอะ หมูป่า เลี้ยงนักนักนี่ ไปพวมไปดูก่า
ใส่ไปสักตั๋วดีกว่า
เออ บอกแป๋งหมูหันนี่มันได้ แต่นึกว่าหมาน้อยน่ะ เจ้า ลองไปผ่อกะ
หมูจี้
หมูหยังก่อ
หมูจี้
หมูจี้
หมูดำนี่ครับ
หมูดอยก่อ
หมูดอย หมูไอ้นั่นนี่ หมูหลุมนี่ คล้ายๆ หมูหลุม
เออกะ โอเค ฮู้หน้าต๋ามันเหมือนหมูเฮาน่ะ มันตั๋วดำๆ น้อย แม่มันอยู่หั้นสองตั๋วกั๋น
เป๋นหมู น่าจะเป๋นหมูตี้ของพระราชทานตี้แต่ก่อนน่ะ
เอ้าเหรอ
น่าจะนะ
น่าจะกะ หมูหลุม ต้องไปกับผู้รู้ของเรา
สันนิษฐาน
สันนิษฐาน แม่นก่อ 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 แม่นก่อเจ้า
โอ้ย หมูดำนี่แหละ หมูดำ หมู
หมูดอยเนี่ยกะเจ้า
หมูดำ หมู ปู๊น ปู๊น แม่มันอยู่บนหลุมนะ
เออ เนี่ย มันก็มันหล่นตุ๊ดตุ๊ย
โอ้ หมูนี่แค่เลี้ยงผาเขานี่
เออ มันอยู่บนดอยเจ้า
ไอ้หมูนี่บ่มีมันนะ ที่ว่ามัน
อ๋อ
แข็งแรงอะ
หมูแข็งแรงเลี้ยงปล่อยต๋ามธรรมชาติ กิ๋นลำข้าว เดี๋ยวต้องถาม ต้องถาม เออ เย็นเท่า ป๋า Sook Sj เฮาบ่ลงรถกะ
ไฟมีหมดนี่เนาะ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถาม เฮาถามผ่อลอ ถามผ่อลอ เพราะวันนี้บ้านแบบเก่า
อ๋อ เขาหักหมดแล้ว ใช่ หักแล้วก็กองไว้ ก็เอา
ขอบใจนี่ อันนี้เป็นตางบนนี่นะ
บนนั้นเป็นบ้านใครหรือเป็นวัด
บนนี่เป็นโรงเรียน
อ๋อ
บ้านอยู่นี่ก่อน อ๋อ
โรงเรียนหยังเจ้า
โรงเรียนกิ่วจันทน์ครับ
ฮะ
โรงเรียนกิ่วจันทน์
อ๋อ พอขึ้นไปนี่มันก็จะเป็นบ้านกิ่วจันทน์แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านกิ่วจันทน์ ครับ อ๋อ
บนดอยเนี่ย บ้านไผมาแป๋ง
<laughs> ก็ว่า
ก็บ้านมาสักหลังเนาะ
โอ้ นี่บ้านเฮาเป็นชนเผ่าหยังหาเจ้า
ลัวะครับ
อ๋อ ตังเพชรเปิ้นฮ้องชนเผ่าลัวะเนาะ อ๋อ เพราะว่าดูบ้านจะบ่เหมือน ต้องถาม อ๋อ ชนเผ่าลัวะ กิ่วจันทน์ บ้านกิ่วจันทน์นี่ก็แม่นเนาะ
ครับ
อ๋อ แต่ตังเพชรนี่ชนเผ่าลัวะนักเนาะ ตังตอนนั้นตี้ไปดงพญาหั้นก็มีเนาะ
ครับ
อ๋อ ตังเพชรมันปลูกหยังกั๋น ข้าวโพด ปลูกมัน
ข้าวโพด ปลูกมันกับขิง
ขิงสามอย่าง โอ้ นี่บ้าน ดูข้างหลัง ข้างหลังนี่คือ หมู่บ้านกิ่วจันทน์ จัน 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 หมู่บ้านที่สูงที่สุดในห้วยโก๋นบ่อเกลือนี่แหละ ลมเย็น เย็น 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 ป๋าพวงของเรา ฮัลโหล หนาวก่อเจ้า ป๋า <laughs> เย็นดีเนาะ มาอยู่นี่อากาศดีเนาะ โอ้โห สุดยอด กี่องศาเนาะ ดูท้องฟ้า โอ้ นี่ต้นหยัง นี่ต้นบักกะลอก บ้านกิ่วจันทน์นี่จะเป็นบ้านชนเผ่านิดนึง หนาวก่อเจ้า
ครับ
เจ๊านี่กี่องศา
ประมาณ 10 บ่ถึง 10 อ่ะ ประมาณ 9 นะ
9 องศานี่มันเย็นหรือมันหนาว
ตึงเย็นตึง
<laughs> ขนาดอยู่ลุ่มดอยต้องยอมรับว่าบ่อาบน้ำเบียร์ แต่ว่าหนาวเกิน
มันลมด้วย
เออ
โอ้ นี่พอตอนเจ๊าอะก็บ่ไหว บ่ไหวตอนเจ๊านะ
อันนี้หมดไปหรือยัง ขึ้นรถหรือยัง
ไปละ
<laughs> ไปละ บ๊ายบาย ทุกคนมาดู เปิ้นกำลังเยียะหยังกั๋น ตักน้ำกะ บอกพี่พวมชิมแหน่ มันหวานหวานนะ มันไม่ใช่เค็ม
แต่นี่
จริง
น้ำลายจะหวานนะครับ
เกลือหวานแหน่ อ่ะ ดู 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 เปิ้นสาวขึ้นมาละ แล้วเปิ้นเอาเทใส่ตรงไหน ชิมได้ ชิมได้
ชิม หวานหวานเนี่ย
เออ
นั่นน่ะ เออ แล้วอยู่ตรงไหน ผมก็อยู่ตรงบ่อเกลือ
ตัก
เนี่ยบ่อเกลือ เนี่ยเขาทำอยู่นี่
อ๋อ แล้วน้ำมันไหน
บ่อเกลือตอนเย็นๆ อากาศก่ำลังดีๆ เจ้า พามาเที่ยวบ่อเกลือ ของดีบ่อเกลือนี่ ป้าลอย น้ำงงน้ำเงี้ยวมีหมด ขายของสปงสปา อากาศเย็นๆ เจ้า เสื้อผ้า ดอกไม้สวยๆ เกลือ ข้าว ชิม ข้าวควบ ข้าวควบนะ ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบว่าวค่ะ อ๋อ ข้าวควบค่ะ
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ ข้าวควบ โอ้โห อันนี้มาคือทริปหนุ่ม หนุ่มทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
หนุ่มโสด
โอ้โห วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่น
วัยรุ่นฟันน้ำนม
วัยรุ่นตอนปลาย
วัยรุ่น
วัยรุ่นฟันปลอม
วัยกำลังมีความสุขค่ะ วัยรุ่น
ไปไหม ไปอีกบ่อไหม แต่บ่อนั้นคนเยอะ บ่อนั้นลึก บ่อเก่าผมเคยมา เมื่อกี้ดูบ่อนี้นะของลุง
แต่บ่อนี้ก็ 10 กว่าเมตรแล้วเนี่ย เขาบอก 7-8 เมตร เขาบอกไม่ใช่หรอกครับ
ไปงั้นเดี๋ยวผมจะกลับ แล้วผมจะกลับ อะไร ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะกลับพะเยาเลย เดี๋ยวไปรอนู่น เดี๋ยวตั้งใจมาถ่ายรูป แค่นั้นแหละ
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted.